นะคือจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ที่ประกอบไปด้วย ทางแยกของมาเลเซีย สีเขียวนะครับ สีเหลืองคือไทยและสีแดงคือลาวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรา มาถึงนี่เราก็ต้องพยายามหมายถึงว่าไอ้ตรงนั้นไอ้สามเหลี่ยมมันอยู่ตรงไหน น่าจะเห็นไหม น่าจะเห็นไหม สามเหลี่ยม ส่วนมาเลเซีย แล้วก็ไทย แล้วก็ลาว สามส่วน เรามาดูในส่วนของ สัญลักษณ์ โอเคส่วนของตรงนี้นะครับ ไปก่อนเนาะ น่าจะเห็นไหมครับ ดูฝั่งนู้นดีกว่าครับ ฝั่งนู้น เห็นไหมเอ่ย โอเคน่าจะพอเห็น อาจจะข้ามไปฝั่งนู้นกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าฝั่งนู้นมีของที่ระลึกอะไรบ้าง ครับ นี่รายงานสดแบบ report เลยนะ เราข้ามถนนกันแบบสดๆเลยนะครับว่าเมื่อกี้เราไปฝั่งนู้นแล้ว ก็จะมีพวก รูปปั้นหรือสัญลักษณ์นะครับหรือว่าไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่เป็นสัญลักษณ์คือ เป็นของที่ระลึกกระเป๋าเสื้อนะครับ แล้วก็ พวงกุญแจที่ระลึก ก่อนที่ยังพอมีเวลาอยู่นะยังพอมีเวลาอยู่จะไปดูก่อนว่าแถบนี้ยังพอมีหลงเหลืออะไรที่น่าจะโดนใจ บ้าง เดี๋ยวก็เดินต่อไป เรื่อยๆอาจารย์ตัวเพชรได้ไหมครับ
อ่าล่ะล่ะล่ะ ดีไหมดีไหม
อ๋อครับ ไปได้ไปได้
ฮะ